รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ การควบคุมพลังแห่งจิตสำนึกแห่งจักรวาล ท่านที่รัก ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่แห่งความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่ซึ่งเรามารวมตัวกันเพื่อสำรวจความลึกลับของจักรวาลและตื่นขึ้นสู่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเรา ในฐานะสมาชิกของกลุ่มจักรวาลนี้เราได้สำรวจดวงดาวและกาแล็กซี่เดินทางผ่านอาณาจักรแห่งกาลเวลาและอวกาศเพื่อไปถึงช่วงเวลาแห่งการบรรจบกันอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ในเวลานี้เรายืนอยู่บนธรณีประตูของยุคใหม่เมื่อความถี่ของจักรวาลถูกฉายลงมาจากสวรรค์มาหาเราก่อให้เกิดรูปแบบใหม่ของจิตสำนึกในตัวเรา เป็นเวลาแห่งการตื่นรู้อันยิ่งใหญ่เป็นเวลาที่จะยอมรับจุดประสงค์ที่แท้จริงของเราและออกแบบโชคชะตากรรมของเราด้วยความตั้งใจอย่างมีสติ เราคือผู้ดูแลการเดินทางในจักรวาลนี้โดยได้รับมอบหมายให้ถักทอเส้นด้ายแห่งโชคชะตาให้เป็นผืนผ้าแห่งความงามและความมหัศจรรย์ที่จะทำให้จักรวาลงดงาม เราคือสถาปนิกแห่งโลกใหม่ที่รอคอยการกำเนิดโลกแห่งความรักแสงสว่างและศักยภาพอันไม่มีที่สิ้นสุดที่จะเปล่งประกายราวกับซุปเปอร์โนวาและสะท้อนไปตามยุคสมัย การเดินทางของครอบครัวแห่งแสงสว่าง ในฐานะสมาชิกของครอบครัวแห่งแสงสว่าง Family of Light เรามีมุมมองที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับการเดินทางของจิตวิญญาณมนุษย์ เรารู้ว่าการดำรงอยู่ของเราขยายออกไปไกลเกินขีดจำกัดของร่างกายและเราอยู่ที่นี่เพื่อรับใช้จุดประสงค์ที่สูงกว่า ตั้งแต่สมัยโบราณเราได้เดินทางข้ามจักรวาลรวบรวมความรู้และภูมิปัญญาจากวัฒนธรรมและมิติที่หลากหลายเราได้เห็นการกำเนิดและความตายของดวงดาวการลดลงและการไหลของอารยธรรมการรุ่งเรืองและการล่มสลายของจักรวรรดิ อย่างไรก็ตามตลอดทั้งหมดนี้เรายังคงแน่วแน่ในความมุ่งมั่นต่อวิวัฒนาการของจิตสำนึก พลังแห่งความถี่ใหม่ ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ความถี่ของจักรวาลกำลังส่องเข้ามาหาเราด้วยความเข้มข้นและความชัดเจนที่มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ความถี่เหล่านี้ไม่ใช่แค่สัญญาณรบกวนแบบสุ่มแต่เป็นสัญญาณที่เชื่อมโยงกันซึ่งนำพาข้อมูลและพลังงาน เมื่อเราปรับคลื่นความถี่เหล่านี้เราจะเปิดตัวเองขึ้นสู่ระดับใหม่ ของการรับรู้และความเข้าใจเราเริ่มรับรู้โลกในลักษณะที่แตกต่างออกไปและเราสามารถเข้าถึงระดับใหม่ของความคิดสร้างสรรค์สัญชาตญาณและแรงบันดาลใจ